สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องซันชิโร่โอเคชื่อเท่มากนะครับนี่คือผลงานชิ้นโบแดงมากๆนะครับสำหรับการสอบติดคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับคำถามแรกเลยครับน้องซันคณะนี้มหาวิทยาลัยนี้เป็นคณะที่น้องคิดไว้อันดับหนึ่งในดวงใจหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเป็นอันดับหนึ่งในดวงใจ
แปลว่าเรานั้นมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆนะครับอันนี้คิดได้ตั้งแต่ตอนม.อะไรอะครับ
คิดว่าอยากเป็นวิศวะเนี่ยจะคิดได้ตอนมต้น
อ๋อได้ตั้งแต่ม.ต้นเลยแปลว่าเราก็เตรียมตัวมาตั้งแต่แบบม.3 ขึ้นม.4 หรือไม่ก็เริ่มตั้งแต่ม.4 เลยป่ะ
ครับครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นวิศวะจุฬานี่จะมาในช่วงม .6
ตอนนี้คิดอะไรไว้ครับ
ภาคเคมีครับ
เคมีนะครับแล้วเป็นไงบ้างเคมีในแพท3นี่มันยากไหมครับ
เคมีใน PAT 3ถ้าเกิดว่าเตรียมตัวดีๆผมว่าค่อนข้างจะง่ายกว่า PAT 2กับเคมีสามัญพอสมควร
ง่ายกว่าใช่ไหมครับก็แปลว่าแม้ว่าเคมีจะดูยากน้องๆหลายคนรู้สึกว่ากลัวแต่ว่าเฉพาะคอนเทนต์ที่ออกในแพท3เนี่ยไม่ยาก
ครับ ใช่ครับผมว่ามันมีแนวที่ค่อนข้างตายตัว
เฮ้ยก็เหมือนอย่างที่พี่เฟนบอกก็คือว่าแพท3มันจะไม่ค่อยเปลี่ยนการทำข้อสอบเก่าซันคิดว่ามันได้ผลไหมฮะ
ช่วยได้เยอะมากเลยครับในการทำข้อสอบครับ
หรอเราต้องทำประมาณกี่ปีครับสมมติถ้าเราย้อนไป
ถ้าเกิดผมทำถึงปี55ครับ
ปี55แต่เราสอบปี 63ถ้าพี่เฟนนับคร่าวๆก็
ครับ ครับ
เกือบ10ปีไหมเฉียดๆเลยนะ
ใช่ใช่น่าจะเกือบ
มีน้องเขาถามนะว่าสมมติเราทำไปถึงปี55เนี่ยเขาควรจะทำ64ย้อนไป55หรือเขาทำ55ขึ้นมา64ดีครับ
อืมส่วนตัวผมคิดว่ายังไงก็ได้ครับ
ยังไงก็ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าเน้นว่าจับเวลาด้วย
ใช่ครับ คือ
ยอด
ผมอยากเตือนน้องๆว่าตอนที่เราทำที่บ้านนะครับมันไม่เหมือนกับไปสอบจริงๆอะครับคือความกดดันหรือว่าความลนลานเนี่ยจะมากกว่า
ก่อนสนามจริงเนี่ยเราควรจะต้องจับเวลาแล้วก็ซ้อมก่อนถ้าเราจับเวลาที่บ้านเราได้200โอกาสที่เราจะไปจริงแล้วมันจะลดลงมานิดนึงมันมีเนาะ
ครับ มีครับสูงเลยครับ
ใช่ป่ะนั่นหมายความว่าถ้าเราอยากได้200เราก็ควรจะต้องฝึกทำจนเราได้200อัพ แล้วก็เผื่อสภาวะกดดันปัญหานู่นนี่นั่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเข้าไปแล้วอยู่ดีมันแบงค์ขึ้นมาเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันนะซันวางแผนเรียนยังไงครับเรียนควบเก็บตัวไหนก่อนอะไรเงี้ยครับ
สำหรับผมเก็บเป็น GAT Eng ก่อนนะครับแล้วต่อมาผมก็จะเก็บเป็น V Series กับ Math TCAS ของพี่แท็บนะครับช่วงกลางๆของ ตอนเตรียมตัวครับผมจะเริ่มมาลง N Series ครับ
โอเคก็แปลว่าหลักการวางแผนก็คือว่าเราไม่ได้จบเป็นชิ้นๆมันจะมีส่วนที่มันจะเหลื่อมๆกันอยู่ใช่ไหมอย่างสมมติว่า
ครับ
V Series มี 7 เล่มซันอาจจะเรียนไปสัก
ใช่
3-4 เล่มซึ่ง 3-4 เล่มเนี่ยแปลว่าเราก็ได้เนื้อหามาเป็นก้อนใหญ่พอสมควรเนาะแล้วพอเราไปเรียน
ครับ
N Series มันก็เหมือนว่าเราได้ความรู้พื้นฐานมาแล้วมันก็ไปต่อยอดได้เลยไม่ต้องมานับศูนย์ใหม่ถูกไหมครับ
ครับ
มีอะไรฝากน้องๆไหมครับว่าถ้าอยากจะเข้าวิทย์วะต้องใช้อะไรเป็นพิเศษนะครับ
ครับ ก็ผมขอให้น้องๆทุกคนโชคดีในการสอบนะครับคือผมรู้ว่า ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากนะครับก็อยากให้น้องทุกคนตั้งสติแล้วก็สู้ต่อไปครับแล้วก็อยากให้น้องๆลดความกดดันตัวเองโดยการอย่าเอาคนอื่นมาเปรียบเทียบกับตัวเรา ทำวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วพี่เชื่อว่าวันหนึ่งจะเป็นของน้องครับ